เรียนท่านประธานผมเทวฤทธิ์ มณีฉายนะครับสมาชิกวุฒิสภาในฐานะผู้เสนอญัตตินะครับต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมกันให้ความเห็นนะครับเรียกว่าเป็นถกกันขัดกันฉันมิตรนะครับเราก็ถกเถียงแลกเปลี่ยนด้วยความห่วงใยกันและกันนะครับผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นภาพที่ดีนะครับ ทำไมนะครับทำไมผมถึงได้ไม่เห็นด้วยกับการไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญนะครับในการที่จะ วินิจฉัยเรื่องนี้หรือจะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ เพราะว่าผมเชื่อมั่นนะครับข้อญัตติต่างๆที่ผมเสนอมานี่ฮะไม่ได้เกินเลยไปจากสิ่งที่ท่านสมาชิกเนี่ยฮะได้เสนอนะครับแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้ครับมันเป็นเรื่องที่มีปัญหานะครับ มีปัญหาสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของการออกแบบรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะฮะที่มันมีความขัดกันในหลักการบางประการนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า เอ่อเมื่อกี้พูดถึงเรื่องประมวลจริยธรรมเรื่องมาตรฐานจริยธรรมนะครับซึ่ง ที่มาที่ไปของมาตรฐานจริยธรรมหรือประมวลจริยธรรมที่วุฒิสภาเนี่ยฮะเรียกว่าก๊อปเพรสนะครับเอามาวางจากมาตรฐานจริยธรรมที่องค์กร อิสระแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญออกแบบมาแล้วก็เอามาวางไว้ไล่ตามมาตราเนี่ยเป๊ะๆเลยนะฮะ ไอ้สิ่งเนี้ย มันเป็นกรอบที่มันไม่ดูตามบริบทหรือเรียกว่าตัดเสื้อไม่เท่ากับตัวหรือว่าไม่ดูสถานะของแต่ละสถาบันทางการเมืองที่ไม่เท่ากัน นะครับ มาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยฮะออกแบบให้สวแล้วเราก็ก๊อปมาทั้งดุ้นเนี่ยฮะว่าเราต้องเป็นองค์กรที่เป็นกลาง ว่าเราต้องเป็นองค์กรที่ต้องคำนึงถึงเรียกว่าความเชื่อมั่นศรัทธานะฮะของประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งสิ่งนี้อยู่ในข้อที่ยี่สิบท่านเปิดตามได้เลยนะฮะ ซึ่งเป็นหมวดว่าด้วยเรื่องคุณค่าหลักในการในเรื่องของนี้นะครับ สิ่งนี้มันเป็นไปได้ถ้าหากว่าเป็นองค์กรที่เป็นอิสระเป็นองค์กรที่เป็นกลางเป็นองค์กรที่มีหน้าที่ในการตัดสินมันต้องคงไว้ซึ่งความเป็นกลาง แต่ว่าดันมาใช้กับสวซึ่งมีที่มาเนี่ยฮะต่างอาชีพต่างกลุ่มอาชีพกันซึ่งเชื้อมูลหรือมูลฐานของที่มาเนี่ยมันก็มีความขัดกันอยู่แล้วผมยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเกิดมาจากกลุ่มแรงงานกับกลุ่ม เอส เอ็ม อี กับกลุ่มอุตสาหกรรมเวลาที่มีเรื่องของเอ่อเรื่องกฎหมายคุ้มครองแรงงานอะไรมันต้องขัดกันอยู่แล้วแต่เราดันไปเอามาตรฐานจริยธรรมตรงนั้นที่มันออกแบบรัฐธรรมนูญที่มันมีปัญหาเรื่องความได้ดุลตรงนี้มาใช้ แต่นั่นมันมีสิ่งที่ดำรงอยู่ครับท่านประธานมันเป็นสิ่งที่ดำรงอยู่ ผมไม่ได้ใช้ผมไม่ใช้แน่นอนเลยมาตรฐานจริยธรรมหรือประมวลจริยธรรมเพราะผมคิดว่ามันหลักขัดหลักการขัดหลักการปกครองแน่นอนนะครับแต่มันเป็นสิ่งที่ดำรงอยู่หลายคนก็กังวลแหละครับว่ามันจะเป็นสิ่งที่ยกขึ้นมาในการที่จะเอามาฟาดฟันในห้วงเวลานี้นะครับซึ่งเป็นห้วงเวลาที่ทุกคนเนี่ยฮะ เห็นอาวุธหรือเห็นอุปกรณ์ต่างๆที่ออกแบบมาภายใต้รัฐธรรมนูญหกสิบแล้วเราจะหยิบมาฟาดฟันกันเอาชนะกันทุกฝ่ายวันนี้เองเนี่ยเราเราเองเนี่ยฮะรู้สึกว่าเราก็มีอำนาจเราก็อยากจะส่งคนเข้าไปหรือเราจะให้ความเห็นชอบเข้าไปแต่ว่าด้านหนึ่งเนี่ยมันก็ขัดกับ จะเอ่อขัดกับเรื่องของระบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเรียกว่าถ้าหากว่าเราต้องฝืนที่จะไม่ชะลอฝืนที่จะไม่ลงมติในวันนี้ก็เป็นการหยิกเล็บเจ็บเนื้อแน่นอนนะครับ ดังนั้นผมคิดว่าถ้าเพื่อนสมาชิกที่เห็นว่าควรชะลอมีหลากหลายเหตุผลนะครับตั้งแต่เรื่องของการขัดกันแห่งผลประโยชน์เรื่องของเอ่อเอ่อ เรื่องของการแทรกแซงกระบวนการตรวจสอบนะฮะต้องเรียนอย่างนี้ท่านประธานว่าสถานะปัจจุบันเนี่ยฮะแน่นอนว่าเรายังเป็นผู้บริสุทธิ์ผมก็ยืนยันมาตลอดว่าเรายังเป็นผู้บริสุทธิ์การกระทำอื่นโดยใช้สังคมกดดันเนี่ยฮะมันทำหรือว่าทำให้ลดทอนพวกเราเนี่ยฮะไปกลายเป็นผู้ ผิดแล้วเนี่ยฮะมันเป็นปัญหามันทำให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันไม่แฟร์นะครับมันไม่เป็นธรรมนะฮะ แล้วก็ต้องเรียนนะครับถ้าหากเมื่อมีสื่อมวลชนหรือว่าประชาชนดูอยู่นะครับ การที่เขาใช้คำว่าฮั้วเนี่ย ฮั้วสวเนี่ยฮะไม่ใช่ความผิดนะฮะ ระบบมันออกแบบตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องการได้มาซึ่งสวออกแบบมาให้เราต้องคุยกันออกแบบมาให้เราต้องปรึกษาหารือกันบางคนก็ถ้าเกิดสมมติฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์บางคนที่เป็นกลุ่มใหญ่เนี่ยเขาก็อาจจะคุยกันในฐานะที่เขามีอุดมการณ์มีความคิดความเชื่อเหมือนกันหัวใจเดียวกันนะฮะ ว่าเอาละเราต้องไปด้วยกันยกขบวนไปด้วยกันมันไม่ผิดนะตราบเท่าที่ไม่ผิดตามประมวลกฎพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องการได้มาซึ่งวุฒิสภามาตราที่เจ็ดสิบเจ็ดไม่ว่าจะเป็นอนุหนึ่ง สอง สาม สี่ตั้งแต่เรื่องของการให้อมิสินจ้างอะไรต่างๆดังนั้นความเป็นธรรมตรงนี้ต้องดำรงอยู่และผมคิดว่าประชาชนเองเนี่ยสื่อมวลชนเองก็คงจะต้องสื่อสารถ่ายทอดไปให้เห็นถึงความเป็นธรรมแบบนี้ไม่ใช่ว่าพอเห็นมาเป็นแพ็คใหญ่แล้วตัดสินว่าเขาผิด มันไม่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แน่นอนนะครับผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับการชะลอนะครับต้องขออนุญาตนะครับ เอ่ยนามนะครับท่านชัตวัฒน์นะครับ มีประเด็นเรื่องเอ่อเมื่อปัจจุบันเนี่ยยังไม่ถือว่ายังยังไม่ถูกวินิจฉัยก็ยังไม่ถือว่าขัดจริยธรรมนะฮะหรือว่าท่านพิญญพัฒน์นะครับพูดถึงเรื่องของกรอบเวลาหรือว่าพูดถึงเรื่องของจะเป็นข้อกังวลเรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับท่านพิสิทธิ์นะครับได้ยกเรื่องหลักสุจริตขึ้นมานะครับแล้วก็ ท่านวิวัฒน์นะครับ ก็พูดถึงเรื่องของ สถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็ท่านกอบนะครับขออนุญาตเอ่ยนามขออภัยด้วยนะครับ ยืนยันเรื่องว่าไม่มีกฎหมายไม่มีอำนาจนะครับต่างๆนะครับผมต้องเรียนเป็นข้อๆอย่างนี้นะครับท่านประธานครับผมไม่แน่ใจว่าสามารถเปิดสไลด์ได้หรือเปล่านะครับ เรื่องของการ เอ่อ เรียกว่า ขัดกันแห่งผลประโยชน์นะครับมันเป็นเรื่องที่ หนึ่งก็คือ มีต้องเรียนอย่างนี้นะครับผมก็อาจจะคือด้วยความที่ผมก็ยกย่องทั้งสิบสามท่านนะครับที่เป็นกรรมการวิสามัญนะครับตัวเอ่อกรรมการสามัญนะครับตรวจสอบ ประวัติของท่านปปชผู้เสนอชื่อเป็นปปชนะครับ ที่ตัดสินใจลาออกเพราะว่ากังวลเพื่อป้องกันในเรื่องของหลักการว่าด้วยการขัดกันแห่งผลประโยชน์ในวันที่แปดพฤษภาคมเมษายนที่ผ่านมาอันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันเลยว่ามีการคำนึงถึงเรื่องเหล่านี้เพราะว่าทั้งสิบสามท่านได้มีส่วนไปร้องนะฮะต่อปปชให้ตรวจสอบว่าทางคุณทวีนะครับหรือว่าคุณยุทธนาแพรดำซึ่งผู้ได้นะครับยุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับว่าได้ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือเปล่านะครับก็มันสำคัญกันแต่คงไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการได้พบหน้าพบตากันนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของการใช้อำนาจในการตรวจสอบนะฮะกรรมาธิการในการตรวจสอบประวัติเนี่ยฮะก็มีหน้าที่สำคัญแต่หน้าที่สำคัญกว่านั้นคือหน้าที่ของความเห็นชอบครับท่านประธานวันนี้เราจะทำหน้าที่ในการเห็นชอบต่อปปชนะครับในเมื่อทั้งสิบสามท่านได้วางหลักเกณฑ์เรื่องของการไม่เข้าไปมีส่วนในการที่จะไป ยุ่งเกี่ยวกับกรรมาธิการตรวจสอบประวัตินะฮะอาจจะไปกระทบต่อเรื่องของการขัดกันแห่งผลประโยชน์แล้วนะฮะมันก็ยังวันนี้วันที่ให้ความเห็นชอบเนี่ยเรื่องอำนาจมากกว่ากรรมการตรวจสอบซะด้วยซ้ำไปนะครับแปลว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านด้วยนะครับท่าน เอ่อ เอ่อ ท่านฉัตรวัฒน์นะครับขออนุญาตเอ่ยนามอีกสักครั้งนะครับคือแน่นอนนะครับว่ายังไม่ยังไม่มีกับการชี้ขาดยังไม่ยังก็ยังไม่ถือว่าขาดจริยธรรมอันนี้ชัดเจนนะครับผมก็เห็นด้วยว่าการที่ปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ได้มีลงมติหรืออะไรต่างๆนี้ก็ไม่ถือว่าขาดจริยธรรมนะครับแต่ว่ามันมีอยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อนสมาชิกหลายท่านเองก็ระบุไว้ว่าการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยครับมันต้องเป็นไปตามว่าจะต้องไม่มีการขัดกันแห่งผลประโยชน์นะครับซึ่งหลักการขัดกันแห่งผลประโยชน์เนี่ยฮะมันเป็นเรื่องที่เรียกว่า ถ้าหากว่าอ้างอิงตาม ไม่มีสไลด์ใช่ไหมฮะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม คือถ้าหากว่าอ้างอิงตาม หนังสือนะครับตำราของศาสตราจารย์ดรกำชัยจงจักรพันธ์นะครับซึ่งเขียนในหนังสือการขัดกันแห่งผลประโยชน์ที่เป็นหนังสือเอกสารของปปชเองด้วยซ้ำไปนะครับก็ระบุไว้ว่าเนี่ยฮะเรื่องของการพิสูจน์ว่าอะไรคือการคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับหรือพิสูจน์ได้ว่า ความเสียหาย เกิดขึ้นกับส่วนรวมก็ดีนะครับหรือพิสูจน์ได้ว่าไม่ได้มีการอาศัยสถานการณ์ทุจริตคอร์รัปชันก็ดีเป็นเรื่องที่หาหลักฐานพิสูจน์ยากและโดยเหตุผลนี้จึงมีหลักนะครับสิ่งที่เรียกว่าบุคคลผู้มีอำนาจเพื่อส่วนรวมต้องพึงหลีกเลี่ยงการขัดกันแห่งผลประโยชน์ส่วนตัวส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวมนะฮะทำให้เกิดความเสียหายนะครับดังนั้นถ้าสามารถกระทำได้นะครับดังนั้นผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้นะฮะมีทั้งสิบสามท่านเล็งเห็นแล้วนะครับว่าการปฏิบัติหน้าที่เป็นกรรมาธิการสอบประวัติของปปชเนี่ยฮะอาจจะกระทบกระเทือนต่อเรื่องการขัดกันแห่งผลประโยชน์นะฮะสักสิบสามท่านนำทางพวกเราไปแล้วนะครับผมไม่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 เห็นไม่รู้ว่ามีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่เดินตามทางพวกท่านนะครับส่วนเรื่องของข้อกฎหมายนะฮะที่มีข้อกังวลนะครับแน่นอนว่าหลายท่านยกข้อบังคับนะฮะที่หนึ่งศูนย์ห้านะครับนั่นเป็นข้อบังคับการทำงานของกรรมการนะครับ กรรมาธิการสอบประวัตินะครับคือหกสิบวันนะฮะขยายได้อีกสามสิบวันนะฮะแต่ไม่ใช่เป็นข้อบังคับต่อสภานะครับไม่ใช่ข้อบังคับต่อสภานั่นแปลว่าก่อนเซตก่อนตั้งองค์กรที่เรียกว่ากรรมาธิการสอบประวัติขึ้นมาเนี่ยฮะมันยังมีเวลาและหลังเซตหลังตั้งองค์กร ไปแล้วนะครับคือรายงานทำการสอบสอบประวัติไปแล้วหกสิบบวกหกสิบวันบวกสามสิบวันเนี่ยก็ยังมีเวลานะครับในการพิจารณาดังนั้นมันไม่ได้ขัดนะฮะผมเพื่อให้เดินทางสะดวกตามแนวทางของสิบสามท่านที่เดินนำไปแล้วนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับมันมีกฎหมายที่เรียกว่า รองรับอยู่นะครับทั้งทั้งเรื่องของการบอกว่าเราบอกว่าเรามีอำนาจใช่ครับท่านประธานผมไม่ปฏิเสธอีกนิดเดียวครับเรามีอำนาจในการให้ความเห็นชอบเรามีอำนาจในการตั้งกรรมาธิการตรวจสอบประวัติมีอำนาจตามกฎหมาย และกฎหมายเองก็กำกับการใช้อำนาจนั้นด้วยครับท่านประธาน คือมันไม่ใช่อำนาจลอยๆว่าฉันมีอำนาจแต่ฉันจะทำมันไม่ใช่มันมีอำนาจในการกำกับและอำนาจในการกำกับก็ถูกบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเพื่อนสมาชิกหลายท่านก็อธิบายไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตราหนึ่งสี่สี่นะครับเรื่องของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาจะต้องคำนึงถึงหลักเรื่องของการป้องกันแห่งการผลประโยชน์แห่งขัดกันหรือรัฐธรรมนูญมาตราเก้านะครับที่บัญญัติไว้โดยชัดเจนเลยนะครับไอ้หมวดเก้าขออภัยครับหมวดเก้านะครับทั้งหมวดเลยนะครับว่าเรื่องของการขัดกันแห่งผลประโยชน์นะครับผมจะไม่ยกเรื่องจริยธรรมเพราะผมไม่เห็นด้วยกับตรงนั้นเพราะว่ามันไม่ตัดเสื้อไม่เข้าตัวแต่มันก็มีสิ่งนี้อยู่บางคนเขาอาจจะบอกว่าเห็นด้วยผมก็กังวลว่าบางคนที่เห็นด้วยเนี่ยฮะจะกระทำการร้องเรียนนะฮะซึ่งผมไม่เห็นด้วยกับการร้องเรียนนั้นแน่ๆนะครับแต่ว่าปฏิเสธว่าเขาจะร้องเรียนไม่ได้นะครับในเรื่องของการใช้มาตรฐานจริยธรรมที่วางกฎนั้นไว้นะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทางทางเรานะครับจะจะพิจารณานะครับส่วนเรื่องของเพื่อนสมาชิกอีกนิดเดียวนะครับท่านประธานที่กังวลเรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับเอ่อนะครับ ต้องขออนุญาตตอบนิดนึงนะครับบางทีเดี๋ยวอาจจะเข้าใจผิดนะครับหลายๆคนยกเรื่องมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยฮะมันเป็นมาตรฐานที่มีองค์ประกอบทางเป็นองค์ประกอบทางอาญาครับท่านประธานคือมันมีเจตนาสิ่งที่ว่าเจตนาพิเศษซึ่งเจตนาพิเศษเนี่ยนะครับก็คือต้องมีเจตนาทุจริตนะครับหรือต้องทำเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าละเว้นปฏิบัติหน้าที่แล้วจะผิดทันทีครับท่านประธานครับแต่ต้องพิจารณาถึงเจตนาซึ่งการชะลอแบบนี้นะครับเพื่อยืนยันว่ากฎหมาย ว่าไม่ได้มีการเกิดให้ความเสียหายกับผู้อื่นรวมทั้งนะฮะไม่ได้มีเจตนาทุจริตเพื่อประโยชน์ของตนเองนะครับผมคิดว่าอันเนี้ยมันมันไม่ใช่อยู่ดีๆแบบว่าไม่ทำแล้วจะโดนว่าหนึ่งห้าเจ็ดเลยไม่ใช่นะครับต้องดูเจตนาว่าทุจริตหรือเปล่านะครับเป็นองค์ประกอบเพราะเป็นเจตนาพิเศษนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านประธาน สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยครับผมคิดว่ามันไม่ได้มีข้อ ห้ามนะครับในการที่จะเราจะชะลอได้หรือไม่ได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งครับการใช้อำนาจก็มีมาตรฐานมีกลไกในการกำกับนะครับผมคิดว่าห่วงเวลานี้ก็คงต้อง หวังว่า อย่างที่ผมบอกว่าที่มาของญัตตินี้ไม่ได้ผมคิดโดยอัตวิสัยนะครับผมก็พยายามรวบรวมร่องรอยจากที่เพื่อนสมาชิกทุกท่านได้พยายามต่อสู้กลุยทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียกร้องให้องค์กรอิสระในการตรวจสอบมีความเป็นอิสระปราศจากการแทรกแซงหรือแม้กระทั่งเรื่องของการป้องกันการหลักการขัดกันของผลประโยชน์ที่สมาชิกที่เป็นกรรมาธิการทั้งสิบสามท่านเคยนำทางนะฮะกรรมาธิการสอบประวัติปปชนะครับทั้งสิบสามท่าน เคยนำทางในวันที่แปดเมษายนไปแล้วเราคิดว่าทางนี้นะครับเป็นทางที่สะดวกทางนี้เป็นทางที่ปลอดภัยนะฮะในการที่จะดำเนินการต่อก็หวังว่าทุกท่านจะเห็นด้วยนะครับกับไม่ใช่เห็นด้วยกับผมแล้วครับเห็นด้วยกับสิ่งที่ผมประมวลจากสิ่งที่ท่านสมาชิกทุกท่านนะครับได้ได้นะฮะได้กลุยทางมาแล้วนะครับว่าจะควรจะชะลอไปก่อนและการชะลอนี้นะครับก็ไม่ได้หมายความว่าจะชะลอไปตลอดนิรันดรนะครับก็คือมันมีห้วงเวลาก็จนกว่าที่องค์กรเหล่านั้นจะมีคำวินิจฉัยซึ่งก็คาดว่าไม่เกินหกเดือนนะฮะที่จะมีคำวินิจฉัยออกมานะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าทั้งทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นปปชศาลรัฐธรรมนูญหรือแม้กระทั่งกกตนะครับก็อาจจะเห็นความชัดเจนในเร็ววันนี้ยิ่งท่านวิวัฒน์บอกว่าถ้าหากว่ามีทั้ง มี มีเอ่อ กระบวนการของกกตเบื้องต้นเนี่ยฮะเป็นเพียงแค่ขั้นตอนที่หนึ่งจากห้าชั้นก็เป็นไปได้ว่าที่ที่ตรวจสอบตรงนี้อาจจะหลุดตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งยิ่งดีนะครับถ้าหลุดทางชั้นที่หนึ่งแปลว่าเราก็จะได้มาทำหน้าที่ต่อแล้วเวลาอาจจะไม่ทอดไปถึงหกเดือนด้วยซ้ำไปนะฮะก็หวังว่าท่านทุกท่านจะพิจารณานะครับแล้วก็ให้ความเห็นชอบกับญัตตินี้ในการชะลอไปก่อนนะครับเพื่อที่ได้เอ่อเอ่ออย่างน้อยที่สุดนะฮะรักษาไว้ซึ่งการที่เราจะไม่แทรกแซงป้องกันคนที่จะคอรหาว่าเราเอ่อเอ่อ มีผลประโยชน์ขัดกันครับก็ฝากไว้พิจารณาครับขอบคุณท่านประธาน